สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
อาร์ต พศุตม์ขอทำดีสร้างภาพทำอาหารแจกแรงงานสมุทรสาคร
ตูนกลับบ้านได้แล้วโพสต์ความในใจบอกก้อยรัชวิน
เบลล่า ราณีแฮปปี้ฉายาอีเรียมกู้ชาติ
ขออนุญาตอวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนแม่ๆน้องๆหลานๆลูกหลานเหลนโหลนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกเมื่อเชื่อวัน ขอให้ฟันขอให้แบบ สนุกสนาน ขอให้เป็นปีที่แบบเป็นปีวัวที่แบบ วัวเนี่ยมันร้องมอมอมอใช่ไหมก็ขอให้มีความสุขเพิ่มอีกแบบมอมอมอก็ขอให้แบบมีเงินทองเข้ามาแบบมอมอมอขอให้ทุกอย่างที่ดีๆ เข้ามาอีกมอมอมออย่างเงี้ย ใครก็ได้ที่ตัดต่อเพลงเก่ง เอาคำว่ามอมอมอไปใส่เป็นเพลงฮิปฮอปให้หน่อยได้ไหมคะ เริ่มมอมอมอขอให้มีความสุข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 เพิ่มอีกแบบมอมอมอก็ขอให้เงินทองเข้ามาแบบมอมอมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ให้กับ True Insight ด้วยนะคะ ก็ อยากจะขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ ก็สุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็หวังอะไรก็สมปรารถนานะคะ แล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะที่ให้โอกาสพลอยชมพูแล้วก็ศิลปินต่างๆ ที่จะมี ได้ showcase ในแพลตฟอร์มของ True Insight ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับหญิงและนิวนะคะ เช้าวันนี้ตกใจนึกว่าเฮ้ยปีใหม่กันแล้วเหรอ
โอ
ถนนโล่งมากค่ะ
้ ใช่หลายๆคนเหมือนว่าจะเก็บวันลามาใช้ช่วงนี้หรือเปล่าแล้วก็หยุดยาวกันไปเลย
อาจจะ เพราะว่าไหนๆโรงเรียนก็ปิดแล้วนะคะกทมเขาก็ให้นักเรียนหยุดกันไปยาวเลย
ค่ะ
ก็คุณพ่อคุณแม่อาจจะพาออกต่างจังหวัดก็ได้
อืม
หรืออาจจะนอนอยู่บ้านไม่ไปไหนก็ได้
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าข่าวบันเทิงของเราไม่หยุดแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วเรามาเริ่มต้นกับคุณอาร์ต พศุตม์ดีกว่าหนุ่มหล่อใจบุญนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทำอาหารเอาไปแจกแรงงานชาวจังหวัดสมุทรสาครนะคะเพราะว่าทางนั้นเนี่ยมีผลกระทบหนักมากค่ะ
อืม
ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะโดนดราม่าจากชาวเน็ตอยู่เป็นประจำ แต่ไม่ว่าจะโดนหนักแค่ไหนนักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์บานแย้มก็หาได้หวั่นไหวไม่ หากมั่นใจว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกต้องก็พร้อมจะเดินหน้าต่อไป ล่าสุดกับช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กับการระบาดระลอกใหม่ โดยที่จุดเริ่มต้นจุดใหญ่มาจากแรงงานที่ทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร หลายคนก็เลยเข้าใจผิดโยนความผิดให้กับแรงงานเหล่านั้น หรือที่มีกระแสข่าวว่าร้านค้าบางแห่งไม่ยอมขายสินค้าให้แรงงานต่างด้าวหรือนายจ้างใจร้ายบางราย เอาแรงงานไปปล่อยทิ้งไว้ตามสถานที่ต่างๆหนีความรับผิดชอบ
แต่สำหรับหนุ่มอาร์ตเองเนี่ยก็คิดต่างอย่างมีสตินะคะ ประกาศชัดขอเป็นแฮชแท็กเลยค่ะว่าทำดีสร้างภาพลงมือเข้าครัวด้วยตัวเองทำอาหารกล่องไปให้ความช่วยเหลือกับแรงงานต่างด้าวที่เดือดร้อนทันที โดยที่เจ้าตัวได้โพสต์คลิปสร้างภาพเรื่องราวดีๆไว้นะคะ พร้อมกับข้อความบอกว่า โควิดจะทำให้เราเป็นพ่อครัวอีกครั้ง วันนี้ไปให้แรงงานพม่าที่ถูกกักตัวสนามกีฬาสมุทรสาครครับแฮชแท็กทำดีสร้างภาพโควิด -19 งานนี้นะคะได้ใจชาวสมุทรสาครและชาวโซเชียลไปเต็มๆ เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณกันมากมายค่ะ
เฮ้ยคือเขาจริงจังมากมีเครื่องมีอุปกรณ์แบบโอ้ยจริงๆน่ารักมากเลยอ่ะอืม
ใช่ ถูกต้องค่ะจริงๆก่อนหน้านี้เคยมีคนออกมาโพสต์เรื่องราวที่บอกว่าบางคนเนี่ยมีชาวพม่าเนาะไปยืนอยู่หน้าร้านอาหารแล้วก็ถามว่าเขาเข้าไปได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
อือหือ พี่ขายให้ผมไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันฟังดูแล้วแบบ
ใช่ฟังแล้วก็แบบบีบหัวใจเหมือนกันน่ะ
จริงๆเนาะ
เนาะจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเชื้อเนี่ยมาจากทางไหนจะเป็นพม่าเองหรือไทยติดกันเองเราก็ไม่ทราบ
คือต่อให้แบบพม่ามาอ่ะสมมติว่ามาจากพม่าแต่ก็ไม่ใช่พม่าทุกคนที่จะถูกเหมาว่าจะต้องติดคนพม่าที่ไม่ติดก็มีไง
อืม อืม ใช่แล้วเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวกันต่อไปแล้วกันนะคะมากันที่คุณตูน
อืม ค่ะ
บอดี้แลมบ้างค่ะมีข่าวด
อุ้ยข่าวดีของน้องนิว
ี <laughs> พี่ตูนออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไปติดตามกันค่ะ ใช้เวลากว่า 2 สัปดาห์แล้วนะคะสำหรับนักร้องคนดังตูน บอดี้แลมอาทิวราคงมาลัยนะคะถูกหามส่งโรงพยาบาลด้วยอาการปวดหลังค่อนข้างมากร้าวลงมาที่แขนด้านซ้ายค่ะซึ่งทางทีมแพทย์เนี่ยพบว่ามีหมอนรองกระดูกต้นคอข้อที่ 6 และ 7 เบียดเส้นประสาททำให้มืออ่อนกำลังลงซึ่งทีมแพทย์มีความเห็นให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อทำการกายภาพก่อนเพื่อประเมินอาการอีกทีล่าสุดนะคะคุณตูนเองก็อาการดีขึ้นมากจนสามารถกลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านได้แล้วและเมื่อวานนี้นะคะซึ่งเป็นวันครบรอบแต่งงาน 1 เดือน สาวก้อยมีการโพสต์ถึงด้วยเขาว่ายังไงนะคะ
อืม คือพี่ตูนโพสต์บอกคุณก้อยค่ะ บอกว่า 28 เดือน
อืม
12 2020 แต่งงานกันมาครบ 1 เดือนพอดีวันนี้ ขอโทษที่พี่มีแต่เรื่องให้หนู แล้วก็แท็กไปที่ก้อยนะคะ บอกว่าต้องปวดหัวและคอยให้เป็นภาระ สัญญาว่าจะรีบกลับไปแข็งแรงไวๆ ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างกันตลอดมานะ รัก เอาจริงเนอะคู่นี้นี่แบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเสริมซึ่งกันและกันจริงๆอะ
ใช่ดูแลกันดีจริงๆทั้งสองฝ่ายเลย
นั่นน่ะสิเนอะยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ได้กลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้วนะคะคราวนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งคู่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเฉลยเพศของน้องในครรภ์แล้ว นั่นก็คือคู่ของคุณฟลุ๊กกับคุณนาตาลีค่ะ
อืม
ท้องโตขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะสำหรับว่าที่คุณแม่คนสวยนาตาลี เจียรวนนท์ที่กำลังตั้งท้องลูกคนแรกกับหนุ่มหล่อฟลุค เกริกพลมัสยวณิชที่ตอนนี้อายุครรภ์ได้ราวๆ6 เดือนแล้ว จริงๆคุณพ่อเคยออกมาบอกแล้วว่าทราบเพศลูกแล้วแต่ต้องอุบไว้ก่อนตามความเชื่อ ล่าสุดนะคะ อายุครรภ์ก็ครบกำหนดตามเกณฑ์ที่จะบอกคนอื่นๆให้ทราบได้ คุณพ่อก็เลยจัด grand opening ล่องเรือเฉลยเพศลูกกันเลยทีเดียว โดยได้โพสต์ภาพนะคะ พร้อมกับข้อความว่า Baby Girl เราได้ลูกสาวครับ ขอบคุณทุกคนที่เอาใจช่วยและลุ้นไปกับเรา วันนี้ลงเรือกับเพื่อนๆเฉลยเพศลูก ซึ่งก็สามารถติดตามได้ใน YouTube ฟลุกลี ตอนที่เราทราบจากคุณหมอนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาร่วมสนุกทายเพศกับลูกของเรา แล้วก็ขอบคุณตากล้องลุงบอยด้วย คือพอเป็นผู้หญิงก็จะเป็นลูกโป่งสีชมพู เค้กสีชมพู
อืม
เครื่องประดับสีชมพูอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะใช้สีฟ้ากัน
ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวรอตอนคลอดเลยนะคะดูซิว่าน่าจะเหมือนใครนะคะมากันที่เรื่องราวของภาคต่อของ
ค่ะ
Ready Player One นั่นเองนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีคนสนใจเยอะมากจริงๆจนล่าสุดก็นำนิยายภาคต่อมาดัดแปลงเป็นที่เรียบร้อยค่ะ จากความสำเร็จทางด้านรายรับและคำวิจารณ์ของหนังแนวผจญภัยแฟนตาซีแห่งโลกอนาคตอย่างเรื่อง Ready Player One ค่ะทำให้ Ready Player 2 ซึ่งเป็นนิยายภาคต่อของ Ernest Cline ได้รับไฟเขียวให้นำมาดัดแปลงเป็นภาคต่อของหนัง Ready Player One แล้วค่ะ โดยในตอนนี้โปรเจกต์หนังกำลังอยู่ในระหว่างช่วงของการพัฒนาบทส่วนวันและเวลาในการเปิดกล้องรวมถึงทีมนักแสดงที่จะมาร่วมแสดงในโปรเจกต์หนังเรื่องนี้จะมีการเปิดเผยอีกครั้งในภายหลังค่ะ
Ernest Cline ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์ Inverse ว่าในตอนนี้โปรเจกต์หนังยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น แต่ก็สามารถยืนยันได้ว่าจะมีการสร้างภาคต่อของ Ready Player One แน่นอน โดยโปรเจกต์การสร้างภาคต่อของหนังเรื่องนี้ได้มีการพูดคุยกันระหว่างผู้บริหารมาตั้งแต่ช่วงที่ทำหนังภาคแรกแล้ว แต่โปรเจกต์หนังเพิ่งเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในช่วงนี้ เนื่องจากมีการนำนิยายมาพัฒนาเป็นบทหนังแล้วส่วนสตีเฟน สปีลเบิร์กจะกลับมากำกับภาค 2 ของหนัง Ready Player One อีกครั้งหรือเปล่า ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดในตอนนี้ค่ะ และช่วงนี้นะคะเราก็จะมีสกู๊ปนะคะแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งปีมาฝากกัน
ความเดือด
ใช่แล้วอย่างตอนนี้ <laughs> สกู๊ปนี้นะคะเจอกันที่ศาลโอ้โหมีใครต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรกันบ้างติดตามได้เลยค่ะ
คดีร้อน 2020 เริ่มที่วงการลูกทุ่งก้าวเกริกพล ฟ้องเจนนี่รัชนกเรียก 3 ล้าน ปมแบ่งรายได้เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอไม่ลงตัว รอไต่สวนต่อต้นปีหน้า คดีละเมิดลิขสิทธิ์มีทั้งยืดเยื้อและจบด้วยดี เคสแรกนะครับ เจ้าของเพลงถอนตัว ร้องตำรวจอีกรอบหลังฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ 2 นักร้องเบิร์ดกับฮาร์ดที่นำเพลงไปร้องโดยพละการเคสเพลงหยาบในที่สุด GMM จ่ายชดใช้ให้กับ Music Bugs หนุ่มกะลาถูกฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ 48 คดี จบสวยภายใน 2 ปี เคส 3 ครูชลธีทานทอง แจ้งความค่ายชัวร์ออดิโอและเสรีรุ่งสว่าง อ้างโดนละเมิดลิขสิทธิ์เพลงลง YouTube พ่วงอีกคดีฟ้องหย่าครูปุ้มอดีตภรรยา อ้างโดนทำร้ายร่างกาย 2 คดีใหญ่ยาเสพติดเอมี่อเมเรียถูกศาลอุทธรณ์เพิ่มโทษจาก 3 เดือนเป็นตลอดชีวิต คดีร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ด้านเอมี่หนีศาลบินเงียบไปต่างประเทศ ส่วนปุ๊กกี้ปริศนาและสามีศาลสั่งจำคุก 38 ปี 9 เดือน คดียาเสพติดและฟอกเงิน ดีเจภูมิพร้อมพวก 7 คนถูกแจ้งความ 5 ข้อหา หลังตกปลาในเขตอุทยานโดยไม่ได้รับอนุญาตศาลตัดสินจำคุก 4 ปี ปรับ 120,000 บาท โดยให้รอลงอาญา 2 ปี อีฟแม็กซิมเป็นโจทก์ฟ้อง 2 เมียเสก การโดนหนัก 4 คดีหมิ่นประมาทชนะแล้ว 2 อีกเมียแซนวิชโดนด้วยคดีข่มขืนใจ อีกรายที่ซุ่มเงียบแต่ฟาดแรงแมทพิรณีฟ้องหมิ่นประมาทรวด 10 เคส เรียกค่าเสียหายคนละ 1 ล้านดราม่าสัญญาพจน์อานนท์ยื่นฟ้องหมิ่นประมาทนิกคุณาทิพย์ล่าสุดศาลเลยนัดสืบพยานต่อกลางปีหน้า เอิร์ธวิศววิทย์หอบหลักฐานชี้แจงหลังโดนเอี่ยวซุกรถหรูแก๊งเว็บพนัน เจ้าตัวยันรู้จักกับอีกฝ่ายในฐานะลูกค้าของร้านเท่านั้นรัศมีแขโร่แจ้งความถูกไฮโซดังขว้างแก้วใส่หน้า แต่อีกฝ่ายฟ้องกลับคนพูดพาดพิง ด้าน 5 ดาราดังก็โดนฟ้องด้วย คดีแย่งสิทธิ์เลี้ยงลูกไม้พิรัตน์ยื่นคำร้องขอเป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย ฝั่งซาร่าคัดค้านเรื่องยืดเยื้อ ซึ่งศาลไม่อนุญาตให้ไม้ถอนคำร้อง สรยุทธสุทัศนจินดาได้รับพระราชทานอภัยโทษ หรือได้ลดโทษตามสัดส่วนในคดีไร่ส้ม แต่ยังไม่ถูกปล่อยตัว ฝั่งต่างประเทศเคสมหากาพย์จอห์นนี่เดปแอมเบอร์เฮิร์ดคดีทำร้ายร่างกาย ฟ้องไปฟ้องกลับยังไม่มีข้อสรุปสู้ต่อปีหน้า ส่วนคดีเดฟฟ้องเดอะซันที่กล่าวหาเป็นพระเอกตีเมีย เจ้าตัวขออุทธรณ์ คดีแบรดพิตต์กับแองเจลิน่าโจลี่อยู่ในขั้นตอนเจรจา โดยให้สิทธิ์แมดด็อกซ์ตัดสินใจว่าอยากอยู่กับใคร โดยโจลี่ยังถือสิทธิ์เลี้ยงดูลูกและให้แบรดพิตต์พบลูกได้เป็นครั้งคราว ส่วนคดีบริตนีย์สเปียร์สที่ร้องศาลขอให้แต่งตั้งหาคนมาเป็นผู้ปกครองเธอ ร่วมกับพ่อเจมี่สเปียร์สงานนี้เรื่องไม่จบง่ายๆ โดยศาลสั่งให้เธอมีผู้ปกครองไปถึงอย่างน้อยกุมภาพันธ์ปี 2021 ที่เกาหลีใต้คดีล็อกผลโหวตรายการ Produce X 101 Director อย่างอันจุนยอง และโปรดิวเซอร์คิมยองบอม เจอโทษจำคุก 2 ปีและ 20 เดือนตามลำดับ แต่แผนชดเชยแก่ผู้เสียหายยังคาราคาซัง คดีฉาวซึงรีบิ๊กแบงว่ากันต่อที่ศาลทหารหลังเข้ากรมเดือนมีนาคมกับ 8 ข้อหา จำเลยยอมรับแค่โอนเงินไปต่างแดนผิดกฎหมาย ส่วนเล่นการพนันค้าประเวณีคลิปแอบถ่ายฉ้อโกงปฏิเสธทั้งหมด ด้านแก๊งเพื่อนซึงรี ทั้งจองจุนยอง ชเวจงฮุน อดีตสมาชิก FT Island เจอคุก 5 ปีและ 2 ปีครึ่งตามลำดับ ในคดีรุมโทรมแม้หลายคนมองว่าโทษเบาเกินไป ส่วนยังยอนซอกผู้ก่อตั้งค่าย YG ต้นสังกัด Big Bang ยอมรับทุกข้อกล่าวหา กรณีเล่นพนันต่างแดนเตรียมเจอปรับ 15 ล้านวอน
ใครจะไปศาลไหนก็ไป เราจะไปศาลพระภูมิเจอกันไปขอหวย
อ่า วันนี้หวยเอ๊ะพรุ่งนี้หวยออกหวยออกเร็วหน่อยนะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็รีบไปซื้อนะคะ
ใช่
แล้วก็ไปขอนะคะบนบานศาลกล่าวใช่
พกแป้งไปด้วย
ปีหน้าอยากจะได้อะไรใหม่ๆ
<laughs>
ไปขอเลยระบุให้เรียบร้อย
อืมอย่าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะ
เดี๋ยวจะหายหมดที่มีอยู่
<laughs> เพื่อนหาย <laughs> ช่วงหน้า
ค่ะช่วงหน้านะคะเบลล่าราณีล่าสุดนะคะ ได้ฉายาใหม่นะคะ เป็นอีเรียมกู้ชาติค่ะ ปีนี้นะคะหลายๆคนก็บอกว่ากระทบอย่างมากในเรื่องของรายได้แต่ว่าคนนี้ค่ะสวนกระแสมากๆนะคะ
ค่ะ
กับการที่เธอเล่นหนังเรื่องอีเรียมซิ่ง งานนี้รายรับเนี่ยทะลุเป้ามากๆนะคะ เห็นบอกว่าได้ฉายาใหม่เป็นอีเรียมกู้ชาติเลยค่ะ เป็นประจำทุกปีนะคะสำหรับสมาคมนักข่าวบันเทิงที่จะมีการตั้งฉายาดาราให้กับศิลปินดารานักแสดงในวงการบันเทิง ที่มีความโดดเด่นในปีนั้นๆค่ะ หนึ่งในนั้นคือนางเอกสาวเบลล่าราณีที่ได้ฉายาอีเรียมกู้ชาติ หลังจากเจ้าตัวเล่นภาพยนตร์อีเรียมซิ่งและเข้าฉายในช่วงสถานการณ์ของโควิด -19 ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะดีนัก แต่ภาพยนตร์อีเรียมซิ่งนั้นกวาดรายได้กว่า 200 ล้าน จนทำให้สาวเบลล่าขึ้นแท่นนางเอก100 ล้าน แถมได้ฉายาอีเรียมกู้ชาติมาครองในปี 2020 นี้ด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะเบลล่าเองเปิดใจถึงฉายานี้นะคะบอกว่าขอบคุณมากๆฟังแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยและขอบคุณทุกคนที่มาช่วยสนับสนุนหนังไทยค่ะ
ที่แบบร่วมงานกับพี่ๆผู้กำกับแล้วก็ทีม GDH มาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่ายัง
สวัสดีค่ะเบลล่าเองค่ะก็สวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสมาคมนักข่าวบันเทิงค่ะสำหรับฉายาอีเรียมกู้ชาตินะคะ ฟังแล้วรู้สึกดีมากเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาช่วยสนับสนุนหนังไทยค่ะก็ถ้าใครยังอยากดูหรือว่ายังไม่ได้ดูนะคะตอนนี้ยังมีรอบเหลืออยู่ก็สามารถเช็คได้แต่ว่าอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะล้างมือบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็เลยถือโอกาสนะคะ Happy New Year สุขสันต์ปีใหม่ทุกๆคนเลยละกันค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคิดอะไรก็สมหวังทุกอย่างขอให้เป็นปีที่ปังมากๆกับทุกคนค่ะ Happy New Year ค่ะจากอีเรียมเองจ้า
ยินดีด้วยนะคะ
ใช่แล้วน่ารักมากเลยนะคะ มากันที่น้องกลัฟกันบ้างดีกว่า คราวที่แล้วไบรท์ได้การ์ดอวยพรจดหมายอวยพรจากแมนยูคราวนี้เป็นคิวของกลัฟนะคะเชลซีส่งจดหมายอวยพรวันเกิดมาเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อืม อืม
เซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากเมื่อมีเอกสารจากทีมฟุตบอลที่หนุ่มกลัฟคณาวุฒิชื่นชอบอย่างเชลซีส่งถึงเจ้าตัวเนื่องในวันเกิดอายุครบ 23 ปีเมื่อ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีข้อความอวยพรวันเกิดแล้วก็ขอบคุณหนุ่มกลัฟที่สนับสนุนทีมเชลซีพร้อมลงชื่อเซซาอัสปิลิกูเอตานะคะกัปตันทีมชุดปัจจุบันอีกด้วยโดยหนุ่มกลัฟเปิดใจว่าดีใจมากๆขอบคุณแฟนคลับที่ไปขอมาให้ค่ะ
ของวันนั้นมันเยอะมาก แล้วเราก็ยังแบบแกะของขวัญไม่หมดด้วย แล้ว พอเราเห็นใน Twitter อย่างเงี้ยว่าแบบมีจดหมายนี้ส่งมาให้เราเราก็ตะโกนหา แม่ แม่มีจดหมายอันนี้ด้วยเหรอ แม่ก็บอก แม่ก็ยังแกะไม่หมดเหมือนกัน เดี๋ยวกลับไปดูก่อนนะก็เดี๋ยวรอดูของจริงครับ ตอนแรกเราก็งงครับ แต่ว่าพอสืบไปสืบมาก็เหมือนกับมาจากทางพี่ๆแฟนคลับนี่แหละครับ ที่เขา จัดการมาให้ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับมากๆครับ
ความปังของหนุ่มกลัฟเองยังไม่หมดแค่นี้นะคะเพราะว่าแฟนๆทั่วเอเชียยังได้รวมพลังกันโหวตให้เจ้าตัวคว้าอันดับ 2 หนุ่มหน้าสวยแห่งเอเชียรองจากเซียวจ้านนักร้องนักแสดงชาวจีนชื่อดังจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารมาได้ค่ะงานนี้เจ้าตัวบอกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่โหวตแอบเสียดายที่ไม่สามารถไปเจอแฟนคลับที่ต่างประเทศได้ในปีนี้ค่ะ
เอาจริงๆผมเสียดายมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ
เออ
ที่ตอนนั้นเราจะได้มีโอกาสได้ไปประเทศจีนกันแต่ว่าก็เสียดายมีโควิดก่อน
อืม อืม
อย่างพอมีระลอกใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยงานที่มีเหลือ cancel หมดเลยป่ะ
มี cancel ตอนวันที่ 31 งานเดียวครับ
อืม
ตอนนั้นเป็นงานเขาดาวครับด้วยมาตรการอะไรต่างๆด้วยก็เลยต้อง cancel ครับเราก็เป็นห่วงพี่แฟนคลับด้วยที่แบบ เวลาเขามาให้กำลังใจเราอย่างเงี้ยเขาอาจจะ ต้องอยู่รวมกันเยอะๆมันก็อาจจะทำให้มันเสี่ยงต่อไวรัสโควิดด้วย
ต่อกันที่กระแตต่อเลยใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะต้องบอกว่าเหมือนว่าจะกลับคืนสู่วงการอีกรอบหนึ่งงานนี้เธอบอกว่าขอปั้นหุ่นก่อนค่ะ
อ่าฮะ
ห่างหายจากวงการไปนานหลายปีนะคะสำหรับนักแสดงมากความสามารถกระแต ศุภักษรที่ทิ้งผลงานสุดท้ายไว้เมื่อปี 2559 กับละครเรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือนก่อนจะหันไปทำหน้าที่คุณแม่แบบเต็มตัวเลี้ยงลูก2คนน้องเจ้าขาและน้องเจ้าคุณ ล่าสุดนะคะกระแตเองก็ยังไม่ยอมใจอ่อนนะคะเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังขอแค่ออกงานบางงานไปก่อนส่วนเรื่องของงานละครหรือซีรีส์ยังขอเวลาสักพักหนึ่งขอปั้นหุ่นหลังคลอดลูกและจะหวนคืนวงการค่ะ
ตอนนี้ก็ทำงานอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ ไปงานร่วมงานไปเรื่อยๆค่ะ
เอออืมอืม
5 ปีไหม
<laughs> มีคิดถึงบ้างไหมพี่กระแตกับผลกับงานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
5 ปีกระแตเรื่องสุดท้ายกระแตก็เล่นของพี่อ้อยพี่ฉอดอะคิดถึงบรรยากาศในกองคิดถึงทีมงานทุกคนมากๆค่ะเพราะว่าเวลาเราเห็นเราก็จะแบบว่าโอ้โห
เออ
กินข้าวกองมันก็อร่อยดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็น
เออ
feel อีก feel หนึ่งได้เจอได้พูดคุยกับหลายๆคนอะไรเงี้ยตอนนี้คืออยู่ในบ้านเราก็จะเจอกับคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืมมีลืมบทจำบทท่องบทอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวิชาชีพเก่าๆที่เรามีมาอะไรเงี้ยลืมไหมฮะ
ถ้าจะไปเล่นนี่ก็ต้องไปเรียนใหม่นะคะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เล่นไม่ได้
เข้ามาหมดแล้ว
<laughs> คือสนิมเกาะแบบหนาเตอะเลยค่ะ
เออ อืมตอนนี้ก็คือฟิตออกกำลังกายไหมพี่กระแตตลอด
ค่ะก็ตอนนี้ก็ลดน้ำหนักไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ออกกำลังกายควบคุมอาหาร
ออกกำลังกายหายไปตั้งแต่โควิดค่ะ
<laughs>
คือไม่เข้าอีกเลยค่ะไม่เข้าฟิตเนสอีกเลยค่ะออกไปไกลที่บ้านก็ไม่มี
เออ อืม
inspiration ค่ะ
เออ
คือมีแต่ลูกคอยกวนค่ะก็เลยเดี๋ยวเบรกก่อน
อ๋อ เออไปก่อนแต่ก็กลายเป็นควบคุมอาหารแทนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ลดลงแล้วบ้างหรือยังพี่กระแตกิโล
ตอนนี้ก็เท่าเดิมนะถือว่ากลับมาเท่าเดิมแต่ว่า
อืม อืม
ก็อยากจะผอมกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะคนมีลูกก็จะแบบ มีตรงหน้าท้องอ่ะ
อืม อืมแต่ผู้หญิงเขาว่ามีลูกแล้วหุ่นพังมันจริงจริงใช่ไหมพี่กระแตเนี่ย
โหจริงค่ะมันก็ต้องใช้เวลาก็จะเชื่อว่าคือกระตามีปัญหาเรื่องหน้าท้องอย่างเดียวเดี๋ยว
อืม อืม
ก็คงใช้เวลาแหละ
เดี๋ยวรอเลยนะคะว่าจะกลับมาหุ่นแซ่บกว่านี้ยังไง นี่ก็แซ่บแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
นะคะก่อนจากกันไปนะคะฝากช่องทางอีกหนึ่งช่องทางใหม่เลยนะคะสำหรับใครอยากจะติดตามข่าวบันเทิงแบบ Exclusive นะคะสามารถส่ง SMS มานะคะพิมพ์ E ส่งมาที่ 4238730 หรือ
8703ค่ะ
ขออภัยค่ะ 8703 สแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยนะคะทดลองใช้ฟรี 5 วันตั้งแต่วันนี้ไปเลยค่ะ
และต้องขอบคุณนะคะ ฉากสวยๆ ของเราจากศูนย์การค้า MBK Center นะคะ ในธีมคริสต์มาสไทยมาลัยใบตองด้วยค่ะ
ถูกแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางการติดตามพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE นะคะ add friend กันได้ รวมไปถึงทาง Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็ทาง YouTube ด้วยค่ะ
และแอปพลิเคชัน True ID แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ